เอายังกระโดดแต่เดี๋ยว
จะไปหาไดโนเสาร์
ขั้นเตะ
เบสจะไปหาไดโนเสาร์
เสา
ไปหาเสาเนาะ
ครับผมบ่ต้องพยักหน้าครับผม
ไปหาเสา
หาเสา
ไปหาเสาเด้อ
เสา เสาเนอ
ไปหาเสาเด้อ
เป็นยังก็อยากอายเบียดก็อยากหัวเลย
เอาดิ พูดแม่สิบล้ออยู่ไหนพูดดิ
สิบล้อ สิบล้อเด้อ กลับบ้านเด้อจะกลับบ้านแล้วเด้อ
เสา
เออ
เสา
จะไปหาเสาเด้อ
เสา
จะไปดูสัตว์เด้อ
ตักเจอ
จะไปสวนสัตว์เด้อเบสจะไปเที่ยวสวนสัตว์
เสาเที่ยวจาก
พรุ่งนี้เบสจะไปขอนแก่นเด้อไปเที่ยว
เที่ยว
ไปขอนแก่น
ยาม
ไปขอนแก่นเด้อ
เยี่ยมเนอ
จะไปเที่ยวขอนแก่น
เอรถรถ
ไหนรถ
เอ
รถ
อ เฮ้ย
เอ้ย
มดมด มดมดแดง
ทุกครับก่อนทุกครับก่อนเร็วทุกครับก่อน
เอาตู้ครับก่อน
ทุกครับ ปิดไฟปิดไฟดิปิดไฟ
ไปเดินน้ำมันสิเบิด
เออปิดไฟ
มันรถ
น้ำมันสิเบิด รถขึ้นหลายแถนอมือนี่เบส รถหลายแถนอ
รถไหนเนอะ
เบสจะไปเที่ยวเด้อ
เจ้าว่า